สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราวันนี้คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรามาอัปเดตตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้านี้กันก่อนเลยนะคะคุณประกิตคะมาดูตัวเลขกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเปิดมากระโดดขึ้นมานะคะ
ครับ
บวกค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว จุดสูงสุดบวก 13 จุดนะคะ ตอนนี้เริ่มลดช่วงบวกแล้วนะคะเซ็ตยังคงทรงตัวอยู่ในแดนบวกค่ะ ตอนนี้บวก 10 จุด 1,539.56 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 4,000 ล้านบาทนะคะห้าอันดับหลักทรัพย์ True Corporation ขึ้นมาเกือบ 2% ค่ะ TPI Polene บวกมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆ KTB ขึ้นมาเล็กน้อย KBank บวกเกือบ 2% และ CSS ขึ้นมาไม่ถึง 1% นะคะ มาดูที่ตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์บวกขึ้นมาเยอะนะคะ บวกปิดตลาด 263 จุดในวันศุกร์นะคะ NASDAQ บวก 41 S&P บวก 24 จุดค่ะ ข้ามกันมาดูที่ฝั่ง ยุโรปกันต่อเลยนะคะ อยู่ในแดนสีเขียวเช่นกันค่ะฟุตซี่ลอนดอนบวก 114 จุดค่ะ CAC 40 บวก 114 เช่นกันแดชเยอรมนีบวก 267 จุด ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าในวันนี้ก็เขียวกันทั้งหมดเลยนะคะ โตเกียวขึ้นมาแล้วในภาคเช้านี้ 491 จุดค่ะ ฮั่งเซ็งฮ่องกงบวก 187 จุดค่ะเวทไต้หวันบวก 141 จุด อินโดนีเซียบวก 60 จุด โซลบวก 29 จุดค่ะ มาที่เซตบ้านเรากันบ้างคุณประกิตคะบวกแดงๆแบบนี้ช่วงบ่ายมีโอกาสย่อไหมคะปัจจัยอะไรที่ทำให้เซ็ตขึ้นมาแรงแบบนี้คะ
ครับ คือปัจจัยคงไม่ต้องบอกก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าก็คงเป็นเรื่องของ sentiment นะครับเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นว่าตลาดหุ้นต่างประเทศปรากฏว่ามีการพลิกฟื้นขึ้นมาเหมือนกันหมดเลยแต่ว่า
ค่ะ
point สำคัญของการพลิกฟื้นเนี่ยจริงๆแล้ว แทบไม่ต้องไปหาสาเหตุอะไรมากเพราะว่ามันลงมาเยอะนะครับลงมาเยอะมากๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีการทำ technical rebound ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ฟื้นตัวครั้งนี้เนี่ยจะมีรูปแบบต่อเนื่องไหมผมว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่
ยัง
เพราะว่าเราคุยกันแล้วตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยคิดว่าก็คงผันผวนไปจนกว่าถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือการประชุม
น่าต่อ ค่ะ ค่ะ
FOMC นะครับพอไปถึงการประชุม FOMC ปุ๊บยุติ QE ปั๊บเนี่ยก็โอเคตลาดน่าจะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวละคราวนี้ก็เลยจะไปมองเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้ง ECB นะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะไปมองในเรื่องของ BOJ ด้วย
ค่ะ
นะครับโดยรวมเนี่ยก็คิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลอดภัยอะไรนะครับอันนี้คือสำหรับตลาดหุ้นต่างประเทศมันยังมีโอกาสมีความผันผวนอยู่ส่วนบ้านเราเองเนี่ยผมมองว่ามันมีจุดเสี่ยงอยู่อีก2เรื่อง
อืม ค่ะ
นอกจากความผันผวนของตลาดต่างประเทศมันมีเรื่องของ valuation ของบ้านเราเอง
แพงไปเหรอคะ
ตอนนี้มันไม่ถูกไง
ค่ะ
PE ประมาณ16เท่านะครับก็ยังเป็นความเสี่ยงพร้อมที่จะถูกขายได้ตลอดเวลาแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเรื่องของกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนที่กำลังรายงานออกมาเนี่ยเท่าที่เราไป พรีวิวมานะครับปรากฏว่าหลายอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีแนวโน้มชะลอตัวลง
ค่ะ
แล้วก็บางอุตสาหกรรมอาจจะแย่มากๆ เช่น พวกพลังงานกับพวกกลุ่มโรงกลั่นพวกนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าแรงกดดันของเรื่องของการบันทึกการด้อยค่าของสินค้าคงคลังจากปัญหาของระดับราคาน้ำมันที่มันปรับลดลงมาในงวดไตรมาสที่ผ่านมากว่าเกือบเกือบ
ค่ะ
20%เนี่ยจะเป็นตัวกดดันตัวผลประกอบการโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพลังงานเนี่ย
ค่ะ อืม
size market cap เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก 17-18% ของตลาด แต่ว่ากำไรสุทธิเนี่ยของเขาเนี่ยมีขนาดกว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้ามีการปรับลดประมาณการกำไรของกลุ่มพลังงานลงเนี่ย มันก็จะกระทบกับภาพรวมของกำไรของทั้งตลาด แม้ว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยล่าสุดเนี่ยประกาศผลประกอบการออกมาแล้ว ปรากฏว่า มี TMB ที่แย่กว่าคาดเจ้าเดียวนะครับ SCB นะครับอาจจะ
ค่ะ
in line แต่ที่เหลือเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่ามากกว่าคาดหมดเลยนะครับแม้ว่าจะมีแบงก์มาประคองแต่ผมว่าแรงกดจากพลังงานเนี่ยมันเยอะไปหน่อย เพราะฉะนั้น
อืม
จากเดิมEPS growth ที่เราประเมินไว้ปีนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 7.7% จากฐานกำไร
ค่ะ
98 บาทต่อหุ้นเนี่ยมันอาจจะต้องลดลง
อืม
เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าลดลงแล้วก็คงอาจทำให้ EPS growth เหลือแค่ประมาณ 5%กว่าๆ EPS growth เหลือแค่
โอ้
5%กว่าๆปีนี้เนี่ย ก็เท่ากับอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก PEG มันก็จะยิ่งแพงขึ้น
ค่ะ
ฐาน PE ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยรวมเนี่ยมันก็เลยยังเป็นความเสี่ยง ส่วนกำไรในปีหน้าเราก็จะปรับลดลงด้วย
ค่ะ
แต่ว่า EPS growth เนี่ยถ้าเราไปปรับลดลงปีนี้แล้วปีหน้าก็เลยอาจจะไม่ได้กระทบมากนักนะครับ EPS growth ก็อาจจะยังเติบโตได้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
10-12%อยู่
ค่ะ
นะครับ
ตัวของ EPS ที่มีการปรับลดลงกับกำไรของจดทะเบียนโดยเฉลี่ยที่ลดลงจะทำให้เซ็ตโดยเฉลี่ยลดลงไหมคะปีนี้
ครับ คือถ้ากำไรลดลงกลายเป็นว่าระดับดัชนีปัจจุบันมันก็ยิ่งมี PE แพงขึ้น
อืม
พอมี PE แพงขึ้นมันก็ไปซ้ำกับสถานการณ์ valuation ที่มันแพงอยู่แล้วก็แพงอยู่แพงก็แปลว่ายังแพงต่อไป
ค่ะ
ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะต้องถูกขายทำกำไรลงมานะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือการ rebound ครั้งนี้เนี่ยผมมองว่ามันยังค่อนข้างมีจุดเสี่ยงรออยู่
อืม
ยังไม่สามารถสบายใจได้นะครับ แล้วก็โอกาสที่ต่างชาติเองเนี่ยยังจะขายต่อมันก็ยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ต้องไปกังวลต่างชาติมาก เพราะว่าอย่างที่เคยบอกหลายครั้งคือขายไปยิ่งขายยิ่งดี เพราะเขาถือหุ้นน้อยอยู่แล้วนะครับ แต่กลัวที่สุดเลยก็คือกลัวสถาบันขาย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่ตลาดเราปรับฐานไปรอบก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือสถาบันขายเพียงแค่ไม่กี่วัน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปซื้อสวนกลับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นแรงซื้อจาก LTF บางส่วนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะประคับประคองตลาดต่อไปได้
อืม
สิ่งที่เห็นก็คือว่านักลงทุนรายย่อยในประเทศเนี่ยมันมีความมั่งคั่งมากขึ้น
ค่ะ
เราเห็นว่ารายย่อยเข้าซื้อนะครับ แน่นอนว่า นอกจากรายย่อยจะมีความมั่งคั่งแล้ว ก็แปลว่าบุคคลโดยทั่วไปที่เวลาจะซื้อ LTF เพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยก็มีตังค์มากขึ้นนั่นก็หมายความว่าปีนี้เนี่ย
อืม
LTF อาจจะมากกว่าทุกๆปี
เพราะฉะนั้นในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเราอาจจะเห็นลุ้น
คือก็หมายความว่าขึ้นยากแต่ก็จะไม่ลงรุนแรง
อ่า
โดยรวมเมื่อกี้นะครับก็คือยังขึ้นยากอยู่เพราะตลาดเรามันยังมีจุดเสี่ยง
ค่ะ
ส่วนจะลงรุนแรงไหมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราก็จะมีแรงซื้อรออยู่ตลอดเวลาเช่นแรงซื้อของรายย่อยแรงซื้อของ
ค่ะ
LTF เป็นต้นนะครับ
ค่ะ งั้นขอกรอบดัชนีในสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนิดนึงนะคะวันนี้บวกขึ้นมาถึง10จุดเลยสัปดาห์นี้ด้านบนเป็นยังไงบ้างคะด้านล่างเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือ วันนี้ผมก็วางแนวต้านไว้แรกๆเนี่ยไว้ขำๆ
ค่ะ
1,534 เราขึ้นมายืนเหนือ 1,534 แล้วถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็อยากให้ยืนต่อไปนะครับ
ค่ะ
ถัดไปเนี่ยก็คือต้องไป test ทดสอบคือ 1,551
51เลยนะคะ
ใช่ครับ
34กับ 51 ค่ะ
1,551 เนี่ยถ้าผ่านได้เนี่ยสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ควรเพิ่มน้ำหนักพอร์ตนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเพิ่มแบบเต็ม max เนี่ยก็คือ 1,572 ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านเมื่อไหร่นะว่าคงไม่ได้ในระยะสั้นนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็คงติดอยู่ที่บริเวณ 1,550 ก่อน
ค่ะ
นะครับ ส่วนแนวรับเองเนี่ยนะครับภาวนาว่าอย่าหลุดไปต่ำกว่า 1,515 อีกเลย
ค่ะ
ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับก็หนัก เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราวางไว้ที่
ถ้า
1,530 ถูกไหมครับ ปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับลดลงที่รุนแรงเกินไปนะครับแล้วก็หล่นมาต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
1,530 แล้วก็ลงไปถึงประมาณ 1,520 เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่อยากให้ต่ำกว่า 1,515 ละ
ค่ะ
ถ้ายังประคองตัวอยู่ในกรอบ 1,515 ถึง 1,550 ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวในระยะถัดไปนะครับ
ค่ะถ้าประคองตัวได้และไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่แสดงว่าการปรับฐานรอบนี้จบไปแล้วยังคะ
ยังไม่กล้าพูดขนาดนั้นนะครับแม้ว่าสัญญาณมันจะดีขึ้นเมื่อวันศุกร์แล้วก็ต่อเนื่องมาที่วันนี้
ค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างแล้วมันยังไม่สบายใจเท่าไหร่เลยนะครับคงต้องรอดูอาการต่อไปสักพักหนึ่งโดยเฉพาะ
ค่ะ อ่า
ช่วงที่กลุ่มพลังงานมีการประกาศงบออกมาเนี่ยคือเรายังไม่รู้ไงว่าตัวเลขที่แท้จริงที่ประกาศออกมาเนี่ยมันจะกำไรน้อยกว่าคาดมากขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดออกมาแล้วน้อยกว่าคาดมากๆแล้วช็อกเนี่ยวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราน่าซื้อที่สุดละแปลว่าจะเป็นวันที่ตลาดซึมซับข่าวร้ายละที่สุดละแล้วก็เข้าไปซื้อเพื่อลุ้น rebound ได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม 1,534 จุดที่เป็นแนวต้านตอนนี้ผ่านขึ้นมาแล้วจะต้องยืนให้ได้ถึงจะไปต่อได้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าการปรับฐานจบหรือยังก็ต้องลุ้นกันต่อค่ะการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้จะกำหนดยังไงดีกลุ่มไหนควรถือกลุ่มไหนควรขายจังหวะการซื้อเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะโทรเข้ามาปรึกษาพอร์ตการลงทุนกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้ในช่วงที่2ของรายการ
ครับ
Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้โทรเข้ามาปรึกษาพอร์ตการลงทุนกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสกันได้เลยนะคะทยอยโทรเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะช่วงนี้เริ่มมีการทยอยประกาศผลประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ก็ประกาศกันออกมาแล้วนะคะคุณประกิตคะเราจะไปเริ่มต้นกันที่การกำหนดกลยุทธ์กลุ่มแบงก์ให้สักนิดนึงค่ะ
ครับ คือผมว่าแทบไม่ต้องคิดอะไรมากน่าเคาะนะครับราคา
ค่ะ ขอซื้อหรือขอขายคะ
ถูกถูก ขอซื้อ
ค่ะ
ราคาถูกถูกนะครับเช่นตัว SCB นะครับถือว่าราคา SCB นี่เรียกได้ว่าลงมา
มาดูบรรดายตัวกันด้วยนะคะ
ได้สะใจมากนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้ลงมากว่า 10% นะครับตั้งแต่ กลางเดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับลงมาเยอะเกินไปนะครับแล้วระดับราคาปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็มีความเป็นกังวลนะเอ๊ะลงมาอย่างนี้แปลว่างบไตรมาส3จะมีอะไรเกินกว่าคาดไหมปรากฏว่าไม่มี
จะขี้เหร่หรือเปล่า
ใช่ปรากฏว่าไม่มีนะครับทุกอย่าง
ค่ะ
in line เป๊ะๆเลยนะครับออกมาได้ใกล้เคียงกับที่เราคาดไว้มากนะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยมันอาจจะกำไรอาจจะอ่อนตัวก็จริงแต่เป็นเพราะว่าไม่มี item พิเศษเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แปลว่าถ้าดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยที่เราดูได้จากงบไตรมาส3เนี่ยปรากฏว่าการดำเนินงานเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะตัว NIM นะครับ Net Interest Margin เนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ถ้าแนวโน้มยังเป็นไปตามรูปแบบเดิมเนี่ยก็เชื่อว่าไตรมาส4โอเคน่าจะประคองตัวดีต่อไปแล้วก็ไปลุ้นฟื้นตัวในปีหน้านะครับ
ค่ะมาดูราคากันนิดนึงกราฟของ
ราคาปัจจุบันผมก็เลยคิดว่า ค่อนข้าง น่าสนใจ
ตัว SCB นะคะค่ะตอนนี้ 174 บาท
ใช่ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยก็เลยเรียกได้ว่า ค่อนข้างต่ำแล้วจริงๆแล้วถ้าอยากจะเอา safe safe ก็คือรอซื้อที่170 ใช่
170คือ safe safe เลย
safe safe เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใจร้อนอยากจะซอยเข้าไปซื้อตอนนี้ผมว่าก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าพื้นฐานที่เราวางไว้นะครับก็ยังอยู่ที่220ห่างไกลจากระดับปัจจุบันนี่เยอะมากนะครับ
ค่ะคือดูทุกตัวของกลุ่มแบงค์แล้วตัวนี้เป็นพระเอกสุดเลยใช่ไหมคะ
คือถ้าเอาตัวพระเอกสุด earning แบบว่าดีๆนะครับแล้วก็
มี upside
upside ก็มี upside เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะมี KBank กับKTB นะครับแต่เผอิญว่า KBank ไม่ค่อยลง
ค่ะ
KTB ก็ลงไม่ได้เยอะเท่า SCB ผมก็เลยมองว่าถ้าเราอยากจะได้ของถูกจริงๆเนี่ยมันมี
ค่ะ
SCB นะน่าสนใจใช่ครับ
SCB แล้ว อย่างนี้ถือเวลาถือยังไงคะถือรองบไตรมาส 4เลยหรือว่า
ก็ถือยาวไปเลยก็ถือว่าเป็นการถือเพื่อลุ้นเศรษฐกิจฟื้นตัว
ค่ะ
นะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ตามมาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ลองลงมาเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ของถูกอีกเนี่ยผมมองว่า BBL นะก็เป็นหุ้นที่มีการปรับลดลงมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ
และปัจจุบันก็ยังไม่ได้ฟื้นเลยนะครับแต่ว่ามูลค่าพื้นฐานที่เราวางไว้เนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับคือ
ค่ะ
BBL เนี่ยนะครับเราก็วางมูลค่าพื้นฐานไว้เท่ากับตัว SCB นะครับก็คือระดับราคาประมาณ220
ค่ะ
บาทเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าถามว่า2ตัวนี้ระดับราคาอะไรต่ำกว่าแล้วอะไรที่มี fair value สูงกว่าผมว่าก็แปลว่าความได้เปรียบมันก็อยู่ที่ SCB เป็นต้นนะครับ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วตัวที่น่าจะมี upside เพราะลงมาเยอะก็คือตัวของ SCB
ใช่ใช่
นะคะ แนวรับ
BBL ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งลงมาเยอะเหมือนกัน
170ค่ะ
แต่ถ้าอย่าง KBank กับ KTB ค่อนข้าง strong ลงไม่เยอะ
ค่ะ
upside มันยังพอมีอยู่ก็ถ้าใครอยากจะเอาแบบว่าชัวร์ๆนะครับสบายๆก็ KBank KTB แต่ใครชอบของถูกเนี่ยที่ลงมาเยอะ
ค่ะ
SCB กับ BBL อันนี้น่าสนนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตมาดูตัวปตท.ให้สักนิดนึงนะคะช่วงนี้เปิดสายแล้วนะคะคุณผู้ชมทยอยโทรเข้ามาได้เลยนะคะตัวของปตท.เองจริงๆกลุ่มพลังงานคุณประกิตบอกว่าดูแล้วไม่ค่อยจะมีเสน่ห์เท่าไหร่
ตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีเสน่ห์เพราะว่าหนึ่งอย่างแรกปตท.ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเก็งกำไรไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าลงมาค่อนข้างหนักแล้วนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
driver ตอนนี้มองไม่เห็น นะครับเพราะว่าบริษัท ที่เขาไปถือหุ้นอยู่เช่นสผเอยนะครับท็อปเอยนะครับพวกนี้เนี่ยเตรียมโดนเรื่อง stock loss แล้วก็กดดันผลประกอบการค่อนข้างแรงนะครับก็อาจจะทำให้ราคาปตทเนี่ยมีการโดนกดดันลงมาด้วยและที่สำคัญราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยก็เท่ากับ
ค่ะ
fair value เราพอดี
ค่ะ
เพราะนั้นเสน่ห์มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ปตทก็อยากให้ระมัดระวังการลงทุนไว้ก่อนนะครับ
ค่ะดูแล้วก็อาจจะต้องชะลอก่อนแล้วคนที่มีอยู่ล่ะคะหาจังหวะในการขายได้ไหมคะ
คนที่มีอยู่ผมว่า อาจจะหาจังหวะขายก็ได้นะครับแล้วก็สวิตช์ไปที่หุ้นที่มันมีการจ่ายปันผลสูงนะครับคือเสน่ห์ของปตทก่อนหน้านี้คือราคามันถูกนะครับยังมี
ค่ะ
upside แล้วก็ปันผลดีแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีเสน่ห์ละเพราะว่าราคาเท่ากับ
ค่ะ
fair value นะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็มองว่าอาจจะสลับไปที่หุ้นที่จ่ายปันผลสูงนะครับเช่นหุ้น AAT หุ้น InTouch หุ้น BTS นะครับหุ้นสีชานะครับพวกนี้เนี่ยเราสามารถเก็งกำไรในพวกนี้ได้นะครับ
ค่ะมาดูที่ top five กันนิดนึง TPI Polene นะคะก็เห็นมาติด top five หลายวันเหมือนกันนะคะราคาล่าสุดขึ้นมา1บาทยืนที่ 20 บาท 30 สตางค์ค่ะ
คือในแง่ผลประกอบการนี่ผมไม่ค่อยโอนะเพราะว่า
ค่ะ
ราคาวัสดุก่อสร้างอิฐหินปูนทรายนะครับในช่วงไตรมาส 3ในราคามันตกลงด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะปรับเพิ่มขึ้นมาผมว่าก็คงเป็นการเก็งกำไรเรื่องของสภาพคล่องที่อาจจะเพิ่มขึ้นหลังการแตกพานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแตกพาประมาณหลังจากวันที่ 20 ตุลานี้เป็นต้นไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็เลยอยากให้ระมัดระวังการลงทุนนะครับมูลค่าพื้นฐานที่เราวางไว้สำหรับตัว
ค่ะ
TPI Poly เนี่ยยังค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับเราวางไว้อยู่ที่ระดับประมาณ 14 บาท
ค่ะ
40 เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ 20 บาทนั่นหมายความว่าเรากำลัง trading บนอารมณ์เก็งกำไรอย่างเดียวแล้วก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูตัวของรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าใต้ดินให้สักนิดหนึ่งนะคะควบคู่กันไปกับเรื่องของการคาดหวังการประมูล
คือ BTS เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่มีการตั้งบริษัทร่วมทุนแล้วก็ถือหุ้นคนละครึ่งกับตัวสิรินะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของการ swap หุ้นกับตัวเองปาร์คเพราะฉะนั้นดีลทั้ง2ดีลที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยถามว่าใครได้ประโยชน์สูงสุดก็คือ BTS นะครับเพราะ BTS ที่ผ่านมาเนี่ยเขา ไม่ค่อยได้พัฒนานะครับตัวที่ดินที่เขามีอยู่ใกล้ๆบริเวณเส้นสายรถไฟฟ้าของเขาเท่าไหร่นะครับคือพูดง่ายๆคืออาจจะไม่มีกำลังคนมากพอหรืออาจจะติดขัดอะไรหลายอย่างทำให้ไม่ได้พัฒนาหรือพัฒนาแล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่ดีมากนัก
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็มาร่วมกับ partner ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับทางด้านทางการพัฒนาคอนโดแล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น N-Park หรือ CD ผมเชื่อว่านับจากนี้เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกับ
ค่ะ
asset ที่ BTS มีอยู่นะครับก็ถือว่าใครได้ประโยชน์สูงสุดดีลนี้ก็ BTS นะครับก็ยังให้อยากให้ซื้อต่อนะครับมูลค่าพื้นฐานที่เราประเมินไว้ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับปีนี้ก็อยู่ที่
ค่ะ
11.80 บาทนะครับยังคิดว่ายังมีรูมให้ปรับเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาที่สาย
ขออภัย 12 บาท
12 บาทนะคะเดี๋ยวมาที่สายคุณวิลาวันก่อนวันนี้เปิดสักสายนะคะคุณวิลาวันสวัสดีค่ะ
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอถามตัวทรูว่าอยากจะเข้าไปรับในราคาที่เท่าไหร่ดีคะ
ได้ค่ะตัวของ True นะคะจะสามารถ รับได้หรือเปล่านะคะราคาล่าสุด 11 บาท
ค่ะ
20 สตางค์ขอแนวรับค่ะดูแล้วแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือผมมองว่ายังคือมันจะถ้าเก็งซื้อเพื่อ trading เก็งกำไรเนี่ยทำได้นะครับแต่ว่า ในกลุ่มสื่อสารด้วยกันเนี่ยถ้าอยากจะเลือกจริงๆเนี่ยผมว่าอยากจะไปเลือกตัวที่ปรับลดลงมาในช่วงก่อนหน้าเยอะแล้วก็ยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเลยมากกว่านะครับก็คือตัว DTAC
ค่ะ
Advance นะครับสองตัวนี้น่าสนใจกว่านะครับด้วยความที่ valuation แล้วก็ fair value เนี่ยมันยังมีค่อนข้างไกลนะครับแต่ตัว True เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมูลค่าพื้นฐานเรายังวางไว้อยู่ที่ 10.80 บาทอยู่เลยนะครับก็ถามว่าราคาปัจจุบันสูงกว่ามูลค่าพื้นฐานไหมก็สูงกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าเอาจริงๆเนี่ยผมว่าไปเก็บของถูกดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
DTAC ตอนนี้ถูกมากนะครับถ้าบังเอิญว่าเขาจ่ายปันผลปีนี้เนี่ยใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะโอ้โหระดับราคาณปัจจุบันนี่ปันผลนี่หวังเกิน 5% ได้เลยนะครับสำหรับตัว DTAC นะครับ
ค่ะต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้เปิดสายกันไม่ทันแล้วนะคะ มาย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงค่ะ คุณประกิตคะตอนนี้เซ็ตก็ยังคงยืนอยู่เหนือระดับแนวต้านที่ 1,534 จุดได้นะคะนักลงทุนควรบริหารจัดการพอร์ตยังไงดีคะ
ครับ อย่างแรก พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย 30-40% สำหรับช่วงเวลานี้เนี่ยผมถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าเรายังมีความเสี่ยงอยู่
ค่ะ
3 เรื่องเราคุยกันไปแล้ว 1 ความผันผวนของตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างที่
ค่ะ
2 valuation เรายังแพงอยู่อย่างที่ 3 EPS เรามีโอกาสที่ต้องถูก revise down ลงมาหรือปรับประมาณการลงมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
3 เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวกดดันตลาดอยู่ตราบใดก็ตามที่มันยังอยู่ในโซนนี้ผมเชื่อว่าเรายังต้องประคับประคองพอร์ตแค่ 30-40% เน้นไปที่พวกหุ้น laggard จ่ายปันผลสูงนะครับ
ค่ะ
AAT Tasco BTS InTouch นะครับ สีชา ก็ไปจัดสรรพอร์ตให้อยู่ได้ 40% แค่นี้พอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะบู๊ขึ้นมาเต็มที่นะครับจัดเต็มเหนียวเนี่ยผมมีระดับที่น่าตามก็คือ 1,572 ผ่านตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็เต็มที่เลยนั่นหมายความว่าความปัญหาปัจจัยลบทุกอย่างแล้วความกังวลทุกอย่างเนี่ยมันจบไปละถ้าเราสามารถก้าวข้ามผ่าน 1,572 ไปได้แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่เรายังไม่ผ่านเนี่ยผมว่าก็ติดชึ่ง
ค่ะ
30-40% ก็พอแล้วอย่ารีบร้อนมากเดี๋ยวมันจะเจ็บนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะจากทางด้านของผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสคุณประกิตสิริวัฒนเกตวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณประกิตได้ในรายการ Stop Loss นะคะทั้งในช่วงภาคเช้าและก็ภาคเย็นด้วยค่ะถ้าหากติดตามผลงานย้อนหลังคุณประกิตไปที่ Facebook ประกิตสิริวัฒนเกตพิมพ์ภาษาไทยและกดไลค์นะคะส่วน Facebook ของรายการชื่อ Stop Loss ค่ะอย่าลืมไปไลค์กันเยอะๆนะคะหมดเวลาแล้วค่ะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะวันนี้คุณประกิตสิริวัฒนเกตจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ